สบายดีทุกคนนี่สิมาเกลือปลายามแลงสิมาเก็บเอาผักเลยเนาะเก็บเอาผักบงแล้วก็ผัก หอมป้อมพี่น้อง ข่อยก็บ่ได้เข้ามื้อวานนี่มาตึกปลาอยู่แต่ก็บ่ได้ส่องเบิ่งผัก ผักหอมป้อมคือสิใหญ่กว่าเก่าละมาตั้งแต่หลายมื้อ มาเด้อลูกอีหล่า ฝั่งลาวบ่ฮู้เอิ้นหยังเอิ้นคือกันบ่มักสละ สละสุมาลี เดี๋ยวสิเอาไปจิ้มพริกเกลือกิน ของเราซื้อมาฝากแต่มุกดาหาร อ้าวกล้องข่อยก็คือเป็นแนวนี้เนาะ เด้หอมป้อมเก็บเอาหอมป้อมกับผัก บงนี่แหละ อันเดโตตัดแล้วมันโป่งใหม่มันเขียวอยู่โตเฮาบ่นะ ที่ ต้นเฮาบ่ตัดแล้วมันแก่แดงไปเลยเนาะ เดี๋ยวจังเก็บพี่น้องเบิ่งเกลือปลาล้างมือก่อน มือจับมาน้อยมาแต่เบิ่งมาน้อยมาแต่ ลิ้นน้ำมาน้อยพี่น้อง
มาลงน้ำ มาลง มาลงไกล
ว่านว่านลึกไปไกลๆ โอ้ยไปไว้หรือย่าเจ้าก็ได้ มันหวานอยู่เทิงโคก มันหวานไปได้บ่ไกลส่วนหนึ่งยังอยู่เทิงโคกอยู่ พอแล้วเมื่อกี้บ่ห้อยก็อย่าลูก หมักแตงมันพอหื้อแล้วละมั้งเฮ้ย ก็ยังเป็นหมากน้อยอยู่บ่
เริ่มมาเป็นใหม่
เออเพราะว่าคำมันหยาเป็นแล้วบ่จอนสิหื้อถิ่มพี่น้อง อีหล่าเด้ป้า สิตกลงหันมาแม่ลูกมาแม่ เก้าอี้สิล้มหามาไว้ มิวกี้
ผักบุ้งก็มันเด็ดใหม่แต่มันนั่นใหม่งามเนี่ย
เออมันแก่ไปเลยตัวเฮาบ่ได้เด็ดตัวมันโป่งใหม่ค่ะงาม
มือเจ้าสิเมื่อ เก็บเมื่อเบิดโลดตัวมันนั่นมันน่ะให้มันป่งใหม่
มิวกี้มาไว้เอิ้นเอาลูกในบัดนี้เก้าอี้ล้มลงหันลงหัน
มาไว้มาไว้ เอาพวกทหารตัวไว้
นี่เด้ตัวเฮาบ่ได้เด็ดจักเทื่อมันแก่เริ่มแก่เริ่มแดงแล้ว นี่ตัวมันโป่งใหม่งามงามตัวตัดไปว่าหันแต่มันโป่งใหม่เห็นบ่พี่น้อง ตัวตัวเก่ามันเฮาเด็ดบ่เบิด แล่นน้ำพ่อแล้วลูกนะแม่สิเก็บผักก่อนได้ทายอยู่นี่แหละ เดี๋ยวพ่อก็มาทายอยู่นี่แหละ ผักอันนี้ก็บ่ได้เด็ดไปเห็นยังกินมันหลด คอยเด็ดบางหันแล้วมันแตกออกมาใหม่เลยพี่น้อง บ่ได้เด็ดทิ่มอีกนี่ดอกมันเนี่ย งามงาม ผักบุรพา งามแต่บุรพากับอัน ได้หัวสิไข่กะ ลังกองะกอง่างออก งามแต่บุรพากับผักบง แล้วก็ผักอันนี้เลยพี่น้อง ตัวนี้หญ้าหดน้ำมันแล้วเพราะว่า มันบ่งามแต่ว่ามันบ่มีแนวปลูกใส่ก็เลยยังบ่ได้ปลูกยังใส่ นี่เด้ ผักเสริมก็กำลังเริ่มงามโอ้ผักซีต้นเดียวนี่จักมาแต่ใส่ ผักซีบ่ได้ซื้อมาปลูกพี่น้องนี่จักมันมาแต่ใส่เกิดเองมันนี่ จักในมันติดมานำยัง ผักเสริม เด้หอมป้อม หอมป้อมกำลังงาม สิเก็บไปไว้ใส่ป่นใส่เจียว เก็บไปสุดก่อนมันเบิดเลยพี่น้อง ใหญ่เติบละ เบี้ยดอกดาวเรืองกำลังใหญ่สักหน่อย หมดแดง กาอากา
มาเด้อ เก็บเอาเมื่อหลายๆ พัดกินกับพ่อกินอยู่ได้
เออ ตั้งแต่พอมาพัดเธอหนึ่งพี่น้อง มารอบนี้ได้พัดกินมื้อนั้นนะคะก็กินเบิดลง วันซืน
ตั้งแต่ปลูกมาคอยหาก็กินสองเถื่อเด้
เดี๋ยวกินผู้เดียวเธอหนึ่งน้ำคอยเธอหนึ่ง
อ่า ปลูกไว้ก็จักเสียดยังกินพี่น้องอยู่คนเดียวเนาะ ครับจะกินกับตำมะฮุงตำมะฮุงกับบ่ค่อยได้ตำพี่น้อง
ทำไมใส่ต้มหมี่ได้นี่นะต้มมาม่า แม่อีนางน้อย
ตั้งแต่ปลูกมาพัดกินอยู่เทื่อหนึ่งพี่น้องแล้วก็ซัพพอร์ตเพิ่นมาพัดกินหว่างสองสามมื้อนี่ แล้วเพิ่นเมื่อยเพิ่นเก็บเมื่อหลายๆ
หลายก็อย่ามันเน่าถิ่มเด้อเขาเจ้าก็บ่มีแนวเห็ด
เมื่อก็หลายคนกินจักเฮ็ดตำหั่นตำนี่ต้มหั่นต้มนี่
เออส่วนมากตำแล้วก็ใส่ต้มมาม่าแล้วก็กินกับ ตำกระปุ่นหรือว่าน้ำเสือกับพัดกินเลย หลายคนเด้ ผู้เดียวก็จะกิน พอบ่ พอแล้วเนาะ
เก็บเมื่ออ่าหลายๆแล้วเพราะว่าบ่อื่นบ่มีแนวกินกับพัดกินบ่อื่น
พัดเนาะ ผัดเสียดายพี่น้องมาเบิ่งมาน้อยเพิ่นบ่ได้ซื้อธงมานำทีเดียวว่าสิบ่ได้มาเก็บผัก
จะบ่ได้
แล้วมันล่วงมาเก็บผักเลย ก็บ่มีธงใส่สิเอาหอมป้อมพร้อม
หอมป้อมเนาะไปใส่
ผักอันนี้เป็นเป็นดอกบ่นะ
ต้มใส่หยัง
เพราะว่าหอมป้อมเลือดเบิดแล้ววะยังอยู่บ่ ยังน้อย
สิเบิดเราเก็บมื้อนำเนาะหอมป้อมกะ มิวกี้บ่ได้กินต้มข้าวต้มให้มิวกี้กิน
ใส่หอมป้อมเนาะ
อืม
อยากอยู่ได้ข้าวต้ม
นี่ผักบัวก็ลกไปนำนี่ผักบัวก็บ่ค่อยงามปานใดพี่น้องนี่
มันบ่เป็นอันนี้
ลกก็ลกลกเอาเบิดหัวเบิดหยังมันน่ะเอาไว้
คนเขาบ่ทวนด้วย
อืม
อันเดี๋ยวได้ธงจะเอาจองธงใส่ กดบวกละเอียดละ ขนาดตัวข่อยเต็ดหมอตัดว่างั้นเนาะงามงามนี่ป่งไว้ตัวนี้แห้งกระเต็กมันแก่ดินบ่เอาไปเด็ดเด็ดแล้วมันป่งใหม่ตรงนั้น
มักถั่วยังมีอยู่ที่ในตู้
นี่
เขาได้จะตำมักถั่วกินเลยวันแรง ถั่วก็ตั้งแต่เป็นก็ยังบ่ได้ตำจักเทื่อพี่น้อยมีแต่ว่ากินกับ
กินกับป่นเนาะ
กินกับป่นกับแจ่ว วันแรงสิลองตำกินลองเบิ่ง
พอแหละผักอัน
พอแล้ว สิมาเก็บผักผัดบกใส่เอาธงเอาหยังมา
อ้าวแนวบ่ได้ล่วงวันนี้เลย แนวอีดังน้อยตื่นนอนแล้วมันให้ห้าเจ้าก็เลยพามันว่าสิพาส่งมันให้เจ้าละมือ
อืม
แล้วก็อยู่เลยมันก็เลยอยู่เลย
มิวกี้ไปไสล่ะ
ย้อนเอา
ยังเล่นอยู่หั่นล่ะจ้ะ
มันยังตายวะ
ก็มักแตงกะ
มันยังตาย หาย้อนเอาพักอัน ไปว่าแล้วเจ้าแต่วิทย์ เจ้าบริคุมมนุษย์เกิดบันนี้เลยเกิดคักมันยัง หันยังมาใหญ่คักอันนั้นมันห่างมันเลยใหญ่แต่มันยัง
เก็บสามสี่เทื่อเลย
หอมมากเลย เป็นกระปุกเลย
ผักตั้งซ้ายนะปลูก
ค่อยว่ามันคง
ปลูกมันบ่ติดบ่หยังหรือว่าบ่ได้คุมไว้บ่ ผักกุนช่ายนะผักอันนั้นนะ
เจ้า เจ้าก็มาปลูกอยู่ติ
ก็เอามาปลูกอยู่สองถงบ่เกิด
บ่เกิด
ข้อยมักก็ได้ใส่ต้มไก่ใส่ต้มข้าวปงข้าวเปียก
เบ้ปลูกในนาปีนี้ยังเป็น มันเจ้าบ่ได้คุมมันว่าปลูกผักยังก็ตามต้องคุมทุกอัน
อืมบ่ได้คุมบ่ได้หยัง
นี่ผักซีต้นเดียวจักมาแต่ไส จักรุดมาแต่ไส
เห็นมาน้ำฝุ่นน้ำหยังนั่นแหละอีหล่าจะลกได้ลก
อย่าลูกอย่าอย่าอย่า
โอ้ยนี่กว่า
เพราะว่ามันจืดขี้ฝุ่นเบิดแล้วนี่แล้วก็บอกมาใส่นะ ฝุ่น
พอลูกไป
อย่าอ๋อ
<laughs>
ใบมันกวดกวดอย่าลูกอย่า
เออก็สิให้ได้บัดนี้
เครียดได้ว่า
คนพี่สั่ง นี่
เก็บเอา
ฮะสิมาตีพ่อแล้วบัดนี้
ขี้ฝุ่นขี้ผินมันบ่มีขี้ฝุ่นแล้ว
หึ หึ
มาใส่ตัวนี้นี่เด้พักอันนี้ก็ เออบ่ขุดขี้ดินกันเลยน้ำมันจังบ่ไหล
อืม
ขุดดินกัน
แมงผู้ตอนนะ
ขุดดินกันนี่แหละก็เอาขี้ฝุ่นมาใส่
ต้นบักพริกตะกี้กระจอดเนี่ยนะมาใส่ฝุ่นคุดอันนั้นใหม่ให้ว่าเริ่มเขียวขึ้นแล้ว
เห็นยัง มองเห็นยัง
อืม
เด็ดก็อันนี้สักหน่อยนึงมันเป็นดอกหมดเลย
อืมบุรพาเขียวกุ้ม
เด็ดไปใส่ต้ม มีรสเป็ดพะโล้รสหมูน้ำตก
บัวละพานี่ใส่ยังเนี่ยได้นะใส่พัดใส่หยังก็ได้ป่ะพัดบัวละพา
อันน่ะเด้จักพัดยังกับข้าวแต่ไทยก็เจ้าใส่ค่ะพอจะกินอยู่แกงเขียวหวาน
อ่ะ หอมเนี่ยแกงเขียวหวานเขาก็ใส่บัวละพาแหล้ว
เออกูก็บอกแล้วแกงเขียวหวานให้เรามาเอาจริง
แล้วก็มาเก็บอยู่นี่นะอยู่พุ่นก็มีก็อยู่บนเรา
พักอันนี้ได้
เออ
บนเฮือนเราก็มี
อะไรอย่าลงเหยียบต้องเหยียบ
อ้าพวกดอกไม้แม่
ดอกไม้โอ้ย
เจ้ากั้นเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเอาขี้ดินมากั้นแล้วเอาขี้ฝุ่นมาใส่เขา
อืม อืมอย่าแล้วมาสิเบื่อ
จังไงอะไร
สิเบื่อ อ้ายายลงเหยียบโอ้ยเฮ็ดให้แต่พอให้แล้วนี่ นึกว่าพี่น้องเลย เหยียบผักบุ้ง โอ้ย
เก็บความ โอ้
อย่าไปอมลูกไปไปเมื่อเมื่อวันนี้ เมื่อเมื่อผู้ไปเบิ่งสวนข้าวโพดพุ่นปะ เบิ่งเบิ่งดื้อเปล่า ดื้อบ่ อ๋อ มาหอมพ่อก่อนจ้ะ หอมพ่อก่อน
โอ๊ยมัน
อืมมันเลยเพิ่นเครียดนะ
แม่น
ให้ให้พ่อเห็นยังให้พ่ออุ้มเลยเห็นยัง ให้พ่ออุ้ม ป้าจะพ่ออุ้มมามามาขี่คอมา
เนาะมันขาดแต่ว่า เบิ่งกกข้าวโพดต่อแล้วก็เมื่อพี่น้องมาหาหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำแล้วไปหอดสี่โมงแล้ว เอิ้นยังลูก ขี่คอหอตดปวดปวด คำมิวกี้เมื่อบัดนี้มิวกี้มานี่ใหญ่ แตกต่างแล้วแหล้วนี่สังเกตอันเมื่อสิบสองมือเนาะมือนะ แกมคลองมาสุดก่อนก็ยังต้นข้าวโพดน้อยๆหนึ่ง ผ่านไปสิบสองวันมาอีกทีหนึ่งว่าตัว แตกต่างเก่าอันนี้คืออะไรนี่ อันนี้กะ ปลูกตั้งแต่ข่อยมาสุดก่อนกะ ครึ่งเดือนแล้วมั้งเกือบเช้ามือบ่จัก
สักสองสามมื้อเลยผมจะเอาฝุ่นไป เขียวนั่นเขียวปุ๋ยนี่ น่าจะตื่น
อืม มือข่อยมาใหม่ๆมันยังไม่ได้ทำนี่ใช่ไหม ข่อยมานี่ตั้งแต่วันศุกร์พี่น้อง
เบิ่งอยากเริ่มแตกต่างอยากแปลกหูแปลกตาแล้ว
เออแปลกขึ้นแล้วข่อยก็ว่ายังแปลก มือเจ้ามาน่ะใหม่ๆมือเจ้ามาทอนมือน่ะก็ยังคือว่าบ่ได้ทำนี่ อันนี้ห้าเก้าสิบกว่าคุม
เรื่องนับด้วย
เบิ่งคือว่าสีน้อยหนึ่งเบิ่งคือว่าบ่ได้หลายแหละ
เป็นมาขีดกระติดเลย
ให้มันติดกว่านี้จังใส่ขี้ฝุ่นเด้อบักพริกจะได้มันตาย ฮะอันนี้จักมันเป็นหยังบ่หายใจค่อยว่าจักว่ามันพิษจะเอาในมาหุงใส่ มันเลยตายหย่อลงเบิด พริกก็ลงคุมเรียบร้อยพี่น้อง ไปไปไปเมื่อ ไปย่างย่าง หนึ่งข้าวสี่โมงแล้วเผื่อเห็ดอยู่เห็ดกินนี่ เห็ดกินหยังดอกฮะ น้ำนี่มันค่ำไวอากาศหนาวมันค่ำมันแห้งเย็นเข้าเย็นเข้าพี่น้อง กินข้าว ค่ำผัดจักยังเป็นยัง หัดค่ำคู่มือนะเพราะแต่ว่ามือใดเด็กเติบมือใด บ่เด็กนะหัดเรื่องค่ำนี่ค่ำคู่มือ โอเคเด้อพี่น้องเอ้ยพบพรคลิปหน้าเก็บผักเก็บยังไว้ก่อนเตรียมดังไฟหนึ่งข้าวล้างถ้วย เรียบก่อนไปแล้วคลิปนี้ก็ได้ขอบคุณเบิร์ดสุขุสุคนสบายดีเด้อพี่น้องผู้ ก่อนสิพาไปน้ำนี่คือมิวกี้นอนในนี้กับข่อยนอนเฮียงกันแม่บ่รับดอกแม่นอนลิ้นโทรศัพท์
ไปล้างมือกันอย่ากินหนูไปล้างมือ
ลูกก็นอนรับ
เอาล้างมือ
ตื่นมาแล้วผัด
ไม่ได้เหรอ
พ่อเพิ่นไปเบิ่งมาน้อยเพิ่นห้องหาพ่อก็เลยพาย่างไปน้ำเลยบ่ได้เอาทุงไปน้ำ คิดว่าพามิวกี้ไปส่งแล้วก็สิลบมานะ แล้วก็ยาวเลยก็บ่ได้ลบมา ไปแล้วพี่น้องเอ้ย